สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ครับ วันนี้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับ ห้า กิโลวัตต์ หนึ่งเฟส บ้านพระอาจารย์เทวินครับ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อเดือนครับ วันนี้เรามาติดตั้งบนหลังคาเมทัลชีตนะครับ ทั้งหมด สิบ แผงครับ นี่ครับบนหลังคาเมทัลชีตครับ วันนี้กว้างขวางครับ สีสวยด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ บนหลังคาเมทัลชีตครับ เราต้องถอดน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ ถอดน็อตออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว L feed นะครับ ตรงที่เราน็อตออกมาครับ ทุกตำแหน่งนะครับ นี่ตรงนี้เราจะต้องถอดน็อตออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ L feed ครับ วันนี้เราใช้ L feed สิบสอง เซนครับ ในการติดตั้งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการยึด L feed ลงไปครับ เราต้องใส่ พี ยู นะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับผม นี่ครับ ตรงที่รูนะครับ เราจะใช้ พี ยู ครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ใส่ลงไปก่อนครับ นี่ครับ ทุกตำแหน่งนะครับที่เราน็อตออกมาครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ L feed นะครับ L feed สิบสอง เซนครับ นี่ครับ ใต้ L feed ก็จะมียางรองครับ ชั้นหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็ยิงน็อตลงไปครับ ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ว่าตรงรูน็อตเราใช้ พี ยู นะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมใส่ไปก่อนแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ ยิงลงไปเลยนะครับ ล็อกให้แน่นครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะแน่นหนาแบบนี้ครับ ทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ L feed นะครับ ขนาด สิบสอง เซนนะครับ ความสูงครับ นี่แล้วก็จะยึดลงไปครับ เราจะยึด L feed นะครับ วันนี้เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สิบ แผงนะครับ ถ้าเรายึด L feed เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะนำรางเรียวนะครับ ขึ้นมายึดบน L feed ที่เราติดตั้งไว้ครับ นี่ครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ สิบ แผงครับวันนี้ ขั้นตอนนี้ครับ นี่ครับ เรากำลังทำการยึดรางเรียวนะครับ นี่รางเรียว วันนี้เราใช้รางเรียวยี่ห้อ PSI ครับ ยาว สี่เมตรแปดสิบเซนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงตัว L feed ครับ นำรางเรียวขึ้นมายึดกับตัว L feed ที่เรายึดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ปรับระดับให้มันได้ครับ เสร็จแล้วก็ยึดลงไปให้แน่นครับ นี่ครับ แน่นหนาเลยครับ นี่ครับ ตรงช่วงต่อนะครับ ต่อรางนะครับ มันก็จะมีตัวต่อครับผม ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ mounting ยี่ห้อ PSI ครับ เป็นชุดต่อของรางเรียวโดยเฉพาะเลยนะครับ แน่นหนาครับ แข็งแรงทนทานครับ นี่ครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับ ทุกตำแหน่งครับผม ถ้าขั้นตอนการยึดรางเดียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะใช้เป็นท่อเหล็กนะครับ ในการเดินท่อร้อยสายครับ สาย พี วี ที่เราใช้ก็จะเป็นสาย พี วี เบอร์สี่นะครับ สี่ square mil ครับ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นช่วงต่อครับ ต่อรางครับ นี่ครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งรางนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายครับ นี่ครับ ติดตั้งรางเลียวครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ถ้าเดินท่อร้อยสายเสร็จนะครับ เราก็จะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเดินท่อร้อยสายเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขั้วลบนะครับ เราเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งที่เป็นขั้วบวกครับ ฝั่งที่เป็นขั้วลบครับ จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ เสร็จแล้วก็จะดึงไม่ออกนะครับ ตรงนี้เป็นหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ตัวนี้ยางรองกันน้ำครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมเข้าไปนะครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็ยี่ห้อ PSI เหมือนกันนะครับ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับ วันนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สิบ แผงนะครับ หนึ่ง string มี ห้า แผงครับ แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่ห้อ PSI จะอยู่ที่แรงดันประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ โวลต์ครับ นี่ครับ ห้าแผงก็ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ โดยประมาณครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบครับ นี่ครับ เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ยี่ห้อ PSI ครับผม ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราเช็คความแน่นอนนะครับ เช็คความถูกต้องปลอดภัยครับ ทุกตำแหน่งครับ เราต้องทำการติดตั้งให้ได้มาตรฐานครับ ของการไฟฟ้าครับ เพราะว่าเราต้องทำการขออนุญาตขนานไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับ ทุกหลังครับผม เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ขั้วบวกครับ เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ เราเดินท่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นท่อเหล็กนะครับ เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เป็น junction นะครับ นี่เอาไว้แยกสายนะครับ สอง string ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดินท่อเหล็กนะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ฝั่งนี้ขั้วลบครับ นี่ตัวผู้ครับหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เช็คชัวร์ครับเราต้องเช็คทุกขั้นตอนครับก่อนจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ตรงนี้เป็นท่อเหล็กครับ แยกสายครับแยกชุด string ครับ ฝั่งนี้ string ที่หนึ่งครับ ขั้วบวกครับ ฝั่งนี้ string ที่สองครับ ขั้วลบครับ นี่ครับเดินท่อเหล็กหมดเลยนะครับ ท่อเหล็กก็จะอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์อีกทีครับ ฝั่งนี้ string ที่สอง ขั้วบวกนะครับ นี่เช็คชัวร์แล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนก่อนขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงทุกครั้งนะครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าโวลต์นะครับถึงสี่สิบห้าโวลต์ครับ เราจะเช็คทุกแผงครับ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วครับแผงที่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัว N-clamp ครับตัวยึดจบของแผงนะครับ นี่ครับจะติดตั้ง ตรงแผงครับแผ่นแรกแล้วก็แผ่นสุดท้ายครับของสตริงนะครับ แล้วก็จะยึดด้านข้างครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับที่ห้อย PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้หยักลงที่ขอบแผงนะครับแล้วก็ไว้หยักลงที่ขอบรางครับ ตรงนี้เป็นช่วงต่อแผงครับต่ออนุกรมกันทั้งหมดห้าแผงสองสตริงนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ cable tie ครับ รัดไม่ให้หัว เอ็ม ซี โฟร์ โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ รัดให้อยู่ใต้แผงเลยนะครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นครับ
ทำวิดีโออยู่
สายจะไม่แตะบนหลังคาเลยนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็ความปลอดภัยครับ
มันต้องมีเสียงมุ้ยมุ้ยสักหน่อย
ช่วงต่อระหว่างแผงนะครับแล้วก็จะใช้เป็นตัวมีดแคมครับ นี่ครับมีตัวมีดแคมนะครับ ตัวยึดระหว่างแผงนะครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับเอาไว้อยากเอาไว้หยักลงที่ขอบ ของแผงโซลาร์เซลล์ครับเพื่อสื่อถึงกันนะครับเวลาเราต่อชุดสายกาวครับ ชุดนี้ก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ ถ้าเล็งให้ตรงแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครบแล้วนะครับชุดนี้เป็นตัวล็อกกาวครับเอาไว้ล็อกสายกาวนะครับ นี่ครับ ชุดที่บอกครับเวลามีฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าไกลๆครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับตัวนี้สำคัญมากครับ เราต้องใช้สายกาวเบอร์สิบทองแดงนะครับเวลาเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอกแท่งกาวลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวล็อกกาวครับ เวลาเราต่อสายกาวเชื่อมต่อกับชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับเราต้องปอกสายให้เห็นทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับปอกสายเห็นทองแดงเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปกับตัวล็อกกาวให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นเลยครับผม เพื่อความปลอดภัยครับแข็งแรงครับ เสร็จแล้วก็ลูดสายให้ตรงครับ บนหลังคาก็ต้องเรียบร้อยนะครับ ทุกงานครับเราเน้นความปลอดภัยครับ ได้มาตรฐานสวยงามครับ สายกาวนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่บนหลังคาก็มีโอกาสที่จะ สื่อจากฟ้าผ่าได้ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ ล็อกจนตึงเลยนะครับสายทองแดงครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ยึดสายกาวครับ งานบนหลังคาวันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมติดตั้งทั้งหมด สิบแผงครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับ ตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับในห้องควบคุมครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นการติดตั้งนะครับจากภาพมุมสูงครับ ขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับติดตั้งแผงที่หนึ่งครับ นี่ครับก็จะลำเลียงขึ้นมานะครับทีละแผ่นครับ เสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อ ต่ออนุกรมกันครับ นี่ครับ เราวัดระยะของแผงโซลาร์เซลล์นะครับก่อนจะทำการขึ้นมาติดตั้งนะครับ เรามีเชือกไว้ดึงนะครับเชือกดึงระยะของแนวแผงโซลาร์เซลล์ครับ ทุกแผงจะตรงกันหมดครับ นี่ครับทำให้ตรงที่สุดครับก็เราวัดระยะจาก ความน่าจะเป็นบนหลังคานะครับให้เรียบร้อยที่สุดสวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับแผ่นที่สิบครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งนะครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ เราเดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมา ที่ชุดควบคุมครับเป็นท่อเหล็กนะครับ อี เอ็ม ที ครับอยู่ในร่มนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการ จัดเรียงสายนะครับเพื่อเชื่อมต่อ จากตู้ combiner เข้าชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ เราก็ทำการติดตั้งเข้าไปที่ตู้คอน sumer บ้านลูกค้าเลยนะครับ เชื่อมต่อขนานกับไฟฟ้าครับที่ใช้งานครับ ตอนนี้กำลังจัดเรียงสายครับ นี่ตอนนี้เราทำการติดตั้งนะครับเชื่อมต่อชุดสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังทำการทดสอบระบบนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับเก็บงานครับปิดตู้ครับ ตามหน้างานครับเราต้องเข้าไปเช็คหน้างานก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะประเมินหน้างานในการติดตั้ง อุปกรณ์แต่ละชุดนะครับ แล้วก็จะได้เข้ามาติดตั้งได้ รวดเร็วครับแล้วก็ให้เหมาะสม กับหน้างานที่เราทำการติดตั้งทุกครั้งนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับตู้ combiner ครับ ตัวนี้เป็นตู้ combiner นะครับผม ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับ อาร์ ซี บี โอ ครับส่วนกันฟ้า เอ ซี ครับ นี่ชุดนี้เบรกเกอร์ ดี ซี ครับ string ที่หนึ่งครับฟิว ดี ซี ครับ ก็ส่วนกันฟ้า ดี ซี นะครับชุดนี้ string ที่หนึ่งครับฝั่งนี้ string ที่สองครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ ฟิว ดี ซี ครับ ก็ส่วนกันฟ้า ดี ซี นะครับชุดนี้ string ที่สองครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะ เราทำการ ติดตั้ง ซี ที กันย้อนครับนี่ครับไม่มีไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าแน่นอนครับตัวนี้เป็น ซี ที ครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับตอนนี้ทำการผลิตไฟแล้วนะครับ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ครับชุดนี้ ใช้ไฟน้อยครับตอนนี้ นี่ครับทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมชุดนี้ ห้ากิโลวัตต์หนึ่งเฟสนะครับ ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ขอบคุณลูกค้าครับ ขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ